อ้าวเมื่อกี้หลับตาอยู่นะ ลืมตาแล้วเหรอ โอ้ย ลืมตาได้เหรอ เมื่อกี้เห็นนอนหลับอยู่เลย ง่วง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 อุ้ยง่วงจังเลย ง่วงจังเลย อืม คืนนี้ห้ามร้องนะ ห้ามเรียกลงไปข้างล่างเข้าใจไหม นอนหลับเลยนะพรุ่งพรุ่งนี้ค่อยตื่นเข้าใจไหม ไปนอนที่นอนไป ไปนอนที่นอนเร็ว เบา ไปนอนที่นอนเร็ว ดูนอนยกขาเลยนะ